สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามส่งมอบกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเกเดินทางออกมาส่งมอบโดรนการเกษตรคูโบต้า ดี เจ ไอ นะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นใดเนาะค่ะเนาะที่ลูกค้าได้เลือกซื้อเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งนะคะ แล้วก็จะเข้าไปพูดคุยความประทับใจนะคะ ที่ลูกค้าได้เลือกใส่โดรนการเกษตรนะคะ เป็นจังใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยปะ พอซื้อวางไหนค่ะ
อ่า สุมินนาหัวไส้ครับ
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะทางคูโบต้ามหาสารคามได้ออกมาส่งมอบโดรนการเกษตรนะคะ ซึ่งลูกค้าได้เลือกเป็นรุ่นโดรนการเกษตร
ครับผม
ดี เจ ไอ T สิบ นะคะ เป็นอย่างเฮาคือได้เลือกใส่โดรนคูโบต้า
เป็นลูกค้าเก่านะครับใช้
ค่ะ
ใช้รถไถนะครับ รถแทรกเตอร์
อืม
ตอนนี้เพิ่นดูแลดีนะครับ
ค่ะ
เพิ่นดูแลดี มีปัญหาหยังมันก็อะไหล่ก็หาได้ง่ายนะครับ แล่นได้ง่ายครับผม
ในการตัดสินใจนะคะ คุณพ่อได้เคยไปเจออ่าการทำงานอยู่ไสมาก่อนบ่ค่ะ
ก็เห็นเพิ่นมาสิรับจ้างนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอายุหลายแล้วก็ไปพายถังคือเก่าบ่ไหวนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ
อืม ค่ะ ในการทำงานเนาะค่ะ คุณพ่อได้ซื้อมาแล้วเนี่ย เอามาใช้ในลักษณะส่วนตัวบ่คะหรือว่ามารับจ้าง
ก็ส่วนตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เฮ็ดนาประมาณห้าสิบไร่นะครับก็
โอ้
ก็ส่วนตัวนำ
ค่ะ
แล้วก็รับจ้างไปนำนะครับ ก็คิดว่าสิรับจ้างนำนะครับ
ค่ะ อืม ก่อนหน้านี้คุณพ่อเคยแบบว่า อ่า จ้างเพิ่นมาฉีดพ่นให้บ่ค่ะ
บ่ครับ บ่ เห็นนาข้างกันนะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดก็ไปเบิ่งเพิ่นเลยนะครับ
อื ม
ไปศึกษาไปเบิ่งเพิ่นเรื่อยนะครับ
ค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมีของเป็นของตัวเอง แล้วก็สิเอาไปรับจ้างพร้อมเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายเนาะค่ะเนาะคุณพ่อเนาะอยากให้คุณพ่อแนะนำนะคะสำหรับเกษตรกรนะคะ ที่เพิ่นเคยมีรถคูโบต้าหรือว่า
อืม
เพิ่นอยากจะมีโดรนการเกษตรคือของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะอยากแนะนำว่าจั่งใดคะในการตัดสินใจซื้อ
ครับ อืม ก็ตอนนี้เราร่างกายเรามันเฒ่านะครับ อายุมันหลายแล้ว บัดนี้เราสิไปพายถังเก่าก็บ่ บ่ดีนะครับ แล้วก็ยิ่งเราไปฉีดยานะครับ พ่นยามันเป็นสารพิษนะครับเนาะ เราไปนั้นนำก็รักษาสุขภาพเจ้าของนะครับ เรามาใช้โดรนนะครับ คิดว่าราคาส่ำนี้ก็ถือว่าบ่แพงนะครับ คิดว่าแพง อ่า คิดก็เปรียบเทียบกับว่าให้เราอายุเรายืนไปอีกข้างหน้านะครับ อย่างใดเราก็ต้องเฮ็ดนาอยู่แล้วนะครับ ฉีดยาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ก็เลยแบบว่าแนะนำเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
โอเค สุดท้ายนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มื้อนี้ให้ทางคูโบต้ามหาสารคามเข้ามาพูดคุยแล้วก็ออกมาส่งมอบนะคะ
ครับผม
คูโบต้ามหาสารคาม
คูโบต้ามหาสารคาม
เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน
เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน